ส่วนมากที่ญี่ปุ่นเนาะหรือแม้แต่บ้านเราตอนนี้ก็เริ่มแล้วว่าเขาจะให้เด็กๆอันนี้คือฝึกทักษะนะคะฝึกทักษะ ในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะช่วยกันเตรียมโต๊ะจัดโต๊ะอาหารช่วยกันเตรียมอาหารเตรียมที่นั่งเปิดอาหารมาดูอันนี้ก็คือเป็นการฝึกการเรียนรู้ฝึกทักษะอย่างหนึ่งซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆนะคะครูแหม่มอยากให้หลายๆบ้านทุกๆบ้านนะคะสอนลูกๆให้ฝึกช่วยเหลือตัวเองให้ได้ดีขึ้นนะคะเก่งขึ้นเชี่ยวชาญมากขึ้นชำนาญมากขึ้นเพราะลูกๆที่เป็นเด็กพัฒนาการช้าน้องๆจะดูแลตัวเองได้ไม่ดีด้วยกล้ามเนื้อมือแขนขาหรือสมาธิการจดจ่อต่างๆไม่ดีเราฝึก การสวมรองเท้าเองการฝึกถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบ วางรองเท้า ให้สวยเรียบร้อยนั่นก็คือเราฝึกให้น้องใจเย็นมากขึ้นนะคะมีสติมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้นเมื่อตอนโตการที่น้องมีระเบียบวินัยนะคะเก็บของ ก็จะลดอาการโกรธอาการโมโหต่างๆของน้องได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะการฝึกทักษะชีวิตต่างๆนะคะเป็นการเรียนรู้เนาะเป็นการเรียนรู้อย่าง ครบครันครบถ้วนกระตุ้นสมองกระตุ้นระบบประสาทเป็นการที่ทำให้สมองเนี่ยเรียนรู้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเราสามารถทำเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละแต่ว่ามันได้ผลมากได้ประโยชน์มาก การฝึกร้อยลูกปัดการฝึกเรียงหนังสือ การเก็บเอาน้ำเข้าตู้เย็นการคุณแม่ทำกับข้าวการจบงานให้ได้อันนี้คือการฝึกสมาธิเป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ลงงานจริงๆทำงานจริงๆหยิบจับจริงทำจริงเรียนรู้จริงอันนี้เซนซอรี่ระบบประสาททั้งหมดของน้องได้รับการกระตุ้นทั้งหมดเลยนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ไป ใส่ไม่ได้มา